การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการตัดสินใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยค่ะ คลิปนี้นะเป็นการคำนวณสูตรวิ่งบนล่างนะคะ ที่ลงไว้ให้งวดที่แล้วค่ะ เป็นสูตรเก่าที่เคยลงไว้ให้แล้วงวดที่แล้วก็เอามาลงให้ใหม่นะคะ งวดที่แล้วเลขเด่นนะคะคำนวณได้เลขวิ่งคือเลข2กับ4นะคะ ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก2 6 1 2ตัวล่างออก6 9ค่ะ ก็เข้าที่วิ่งบนนะคะ ที่เลข2หลักร้อยบนนะคะ ทีนี้นะคะก็จะมาคำนวณกันต่อในสูตรนี้ในงวดนี้ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อยผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก4บวก2ค่ะ เดี๋ยวเริ่มคำนวณไปคร่าวๆพร้อมกันนะคะ ใช้0บวก1บวก2นะคะ0บวก1ได้1 1บวก2ได้3นำ3มาบวกเลขคงที่4และ2 3บวก4ได้7 7บวก2ได้9ค่ะ เลขเด่น เลขวิ่งนะคะได้7และ9ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก5 7 9งวดนี้เข้าทั้ง7และ9นะคะเข้าบนนะ ต่อไปค่ะใช้8บวก4บวก5 8บวก4ได้12 12บวก5ได้17นำ7มาบวก7บวก4ได้11ใส่1 1บวก2ได้3นะคะ ได้วิ่ง1และ3งวดนี้นะคะเป็นงวดที่มันหลุดไปนะคะ19ลบ1งวด สถิติ19งวดหลุด1งวดคืองวดนี้นะ ต่อไปค่ะเช็ค9บวก2บวก9 9บวก2ได้11 11บวก9ได้20นะคะ นำ0มาบวก0บวก4ได้4 4บวก2ได้6ค่ะวิ่ง4และ6ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก8 6 1งวดนี้เข้า6 10บนค่ะ ต่อไปใช้9บวก1บวก8 9บวก1ได้10 10บวก8ได้18นำ8มาบวก8บวก4ได้12ใส่2 2บวก2ได้4ค่ะวิ่ง2และ4ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก5 1 7 2ตัวล่างออก1 9งวดนี้เข้าเลข2นะคะเข้าล่างค่ะ ต่อไป1บวก3บวก5 1บวก3ได้4 4บวก5ได้9นะคะนำ9มาบวก9บวก4ได้13ใส่3 3บวก2ได้5ค่ะเลขวิ่ง3และ5ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก7 2 5งวดนี้เข้าวิ่ง5นะคะ เข้าบนค่ะหน่วยบน ต่อไปใช้5บวก6บวก7 5บวก6ได้11 11บวก7ได้18นำ8มาบวก8บวก4ได้12ใส่2 2บวก2ได้4ค่ะวิ่ง2และ4ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก2 6 1งวดนี้เข้า2นะคะบนค่ะ เป็นสูตรวิ่งบนและล่างนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเข้าบนนะ ต่อไปมาดูงวดวันที่16นี้นะคะใช้1บวก0บวก2 1บวก0ได้1 1บวก2ได้3นำ3มาบวกเลขคงที่3บวก4ได้7 7บวก2ได้9ค่ะ วิ่ง7และ9นะคะ เลขนี้จะมาให้เห็นจริงหรือไม่รอลุ้นไปพร้อมกันเลยค่ะ สูตรเลขวิ่งนี้นะคะก็จะมาชนกับสูตรเลขเด่นนะคะเด่นบนระยะยาวมหาโชคตลอดปีนะคะเลขเด่น2 5 7 8ค่ะก็มาชนกับวิ่ง7นะ ถ้าเป็นวิ่งบนนะคะ นี่ก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะคะสูตรทุกสูตรมีถูกมีผิดใช้สติในการตัดสินใจสำหรับวันนี้ แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ